นะครับ วันนี้ก็ให้ผมนะครับได้ มีโอกาสได้มาเป็นประธานนะครับ ในโครงการประเพณีบุญบั้งไฟ ขององค์การบริหารส่วนตำบลหินลาด นะครับและก็ชาวตำบลหินลาดของเรา ก็รู้สึกชื่นใจครับรู้สึกประทับใจ ที่ หลายปีแล้วตั้งแต่สถานการณ์โควิดนะครับแล้วผมมาอยู่ที่นี่ก็สองปีกว่าแล้ว ก็ไม่ได้จัดงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับ ขึ้นในในตำบลหินลาดของเรา แล้วก็หลายๆตำบลก็ไม่ได้จัดขึ้น นี่ก็คือเป็นการ เรียกเปิดฤกษ์หมายถึงว่าเปิดงานที่ดีนะครับ ในปีนี้ ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วเรามีงานประเพณี ที่ยิ่งใหญ่ของเราที่จัดมา ก่อนงานนี้ก็คืองานประเพณีท่องเที่ยวพันปีครับ ก็ได้เห็นการจัดงานของอำเภอบ้านกรวดของเรานะครับ ที่ผมเองก็ได้ร่วมกันกับทีมงานที่ว่าจะเป็นท่านสจ ทั้งสองท่านทั้งสจพุ่มท่านสจป้อมและทีมงานของท่านนายกทุก